ก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังนะฮะสำหรับรายการ ArenaGamer นะฮะวันนี้นะฮะเราก็ อยู่ในแลบของผมนะฮะก็ สวัสดีปีใหม่นะทุกคนนะฮะก็ขอให้ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะครับมีความสุขกันเยอะๆนะครับก็ที่ เออวันนี้นะฮะที่ผมตอนปีใหม่ที่ผมไม่ได้อัพคลิปนะก็ซึ่งผมไม่อยู่บ้านนั่นเองนะครับ เออผมไป กับครอบครัวนะไปต่างจังหวัด ไม่ใช่ต่างจังหวัดหรอกก็ใกล้ๆเนี่ยแหละฮะ เออแต่ว่าผมไม่มีคอมใช้ไง ก็เลยไม่ได้อัพคลิปนะฮะก็ ขออภัยกันด้วยนะครับโอเคก็วันนี้นะฮะก็จะมาทำย้อนหลังให้นะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะเสียงผมอาจจะแปลกๆนะเนื่องจากตอนนี้อากาศหนาวเย็นมากนะครับ <laughs> นะฮะก็ น้ำเย็นนี่แบบ ชากันเลยทีเดียว นะฮะก็ก็ไอ้นั่นเออเสียงผมก็แปลกๆนะฮะแบบไอก็ไอโคตรเยอะนะครับ โอเคก็ตอนนี้กำลังกินยานะฮะ ยังไม่ใช่ตอนนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะเราจะไปเออ ส่วนนี้ก็ เดี๋ยววันนี้นะผมจะไปสอนวงจรวงจรหนึ่งนะฮะที่นั่งทำเล่นๆแล้วรู้สึกว่ามันเทพดีมันเท่ดีนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน ว่ามันคือวงจรอะไร โชโชบินออกเลย ส่วนตรงนี้ก็คือเอ่อต้นไม้นะฮะไม่มีอะไรต้นไม้ ตอนคืนเปล่งแสงได้นะฮะ ก็เดี๋ยว ใครอยากใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวอาจจะสอนทำถ้าไม่มีใครคอมเมนต์ไว้ผมก็ไม่ทำนะฮะจะนะฮะก็ไปแลบหนึ่งกัน อ้าวกดผิดตรงนี้ดิเออ นี่นะฮะก็เป็นแลบของผมนะฮะเจ้านี่คืออะไร เจ้านี่คืออะไรทำเล่นๆว่างจัดนะครับ กลับมาก็ว่างจัดเอ้ยไม่ใช่ทำไว้ตั้งนานแล้วดิ ตอนนั้นว่างจัด ยิงธนูไม่เคยจะโดนนะ น้ำพุนะฮะไม่มีอะไร ส่วน อ่ะอยู่ไหนวะนี่นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาทำวงจรลิฟต์นั่นเองนะครับซึ่งลิฟต์เนี่ยมันก็มีอยู่หลายแบบนะซึ่งผมก็ได้ทำจริงๆมันมีแบบ พิสตันดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแบบเนี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ย มันก็จะแบบบั๊กเยอะใช่ไหมบั๊กติดแล้วก็หล่นลงมาอย่างงี้ ชึบบั๊กอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนื่องจากมันแหลกนั่นเอง และผมก็เลยมีความคิดสร้างแบบใหม่ขึ้นมานะฮะ ก็มีแบบใหม่ที่ผมคิดมาก็มีสองแบบด้วยกันนะฮะ แบบล้าสมัยกับแบบทันสมัยนะฮะ แบบคนจนกับแบบคนรวยนั่นเองนะ แบบคนจนนี่ก็จะบั๊กได้เหมือนกันนะ ก็คืออย่างนี้ มันเป็นลิฟต์แนวบันไดเหมือนกันนะฮะ ลองดูนะฮะ มันก็จะติดบั๊กกันได้นะฮะ ก็อันนี้คือแบบล้าสมัยนะ แบบโอ้ยคนจนเว้ย อันนี้แบบคนรวยนะ โคตรรวย นี่นี่นี่อ้อโคตรเท่นะครับ ก็ลิฟต์ตัวนี้วิธีทำมันง่ายมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีใครทำหรือยังหรือยังนะฮะ ก็น่าจะมีคนทำแล้วแหละ ผมเคย เห็นอยู่นะ ของฝรั่งแวบๆเหมือนกัน นะ แต่อันนี้ก็ลองทำดู ตอนนั้น ผมเห็นไง เออ มันเจ๋งดีเว้ย ไม่รู้มันทำไงตอนนั้น เลยลองมานั่งทำดูนะฮะ เนื่องเนื่องมันได้พอดีนั่นเอง นะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์แลบ พาทัวร์ทำไมมีแค่นี้ ก็อันนี้ก็มีอะไรไม่รู้ทำเล่นๆเหมือนกันนะ ซี เอ็ด Crafting Table นะฮะ เหยียบแบบคราฟของ เอาออก แรปแรปแรปนะฮะ ก็วงจรก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ใครอยากรู้นะว่ามันทำยังไงก็ Comment ไว้นะฮะ เดี๋ยวผมสอนละเอียดยิบนะฮะ เนี่ย ชึบชึบชึบ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเจ้าตัวนี้กันเลย นะฮะ ตรงนี้ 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 ยับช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 ับปุ๊บปวดหัวเลย เออจะอ่ะนี่มันของ พี่เจมส์นี่นะ ไม่ใช่ละ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนกัน อุปกรณ์นั้นก็มีแค่นิดเดียวนะฮะ เนื่องจากมันไม่มีอะไรเลย อืม เอาอุปกรณ์มานะฮะ ก็มีพวก บล็อกนะฮะที่ต้องการ มีต้องมีบันไดนะฮะ คราวนี้ คราวนี้ผมจะมาทำแบบคนรวยนะฮะ คนรวยรวยนะฮะ รวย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  แต่เขือนะฮะ อย่าผวนนะฮะ ขอบคุณ โอเค ก็จะมาทำตรงนี้กัน โอเค วิธีทำ คือก่อนอื่นก็ต้องทำให้นั่นก่อน เออ เขาเรียกว่าอะไร ทำโครง โครงลิฟต์ โครงลิฟต์มา ทำทางเข้านะฮะ เออ ต้องมี pressure plate ด้วย เอาเป็นอะไรก็ได้หินไม้ก็ได้นะ ผมขอใช้หินแล้วกัน จะได้กระแสสั้นๆนะครับ ทีนี้เราก็มีทางเข้าลิฟต์แล้วใช่ไหม ทางเข้าลิฟต์ อ่า แล้วเราก็ต่อ ต่อขึ้นไป สมมติเราจะเอาสูงแค่ไหน สมมติบ้านเราเป็นคอนโดนะฮะ สูงโคตรๆนะ สูงแบบล้าวฟ้านะฮะ สูงแบบ สุโข สุโค่ยนะฮะ โอเค ก็สูงๆไปเลย อ่ะ พอ <laughs> รู้สึกว่ามันสูงเกิน ขี้เกียจทำเยอะนะครับ ก็มาทำต่อ ทำงี้ ก็ตอนนี้นะผมมี partner แล้วนะ ผมได้อยู่กับ ตอนนี้ผมอยู่กับ ที จี เอ็น นะ partner ของผม ก็ไม่รู้ได้ ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงอยากเข้า ที จี เอ็น นะฮะ เออ ทำไมถึงอยากเข้า ที จี เอ็น วะ ตอนแรกเลือกอยู่นะว่า ที จี เอ็น กับ Full Screen อันไหนดีกว่ากันนะ แต่ว่ามีคนแนะนำมาว่าให้เข้า ที จี เอ็น ดีกว่านะ เป็น partner กับ ที จี เอ็น นะฮะ ผมก็เลยนั่นแหละครับ ตามตามเลย โอเค ถึงขั้นตอนต่อไปนะฮะ ก็คือ ก็คืออันนี้เหมือนปล่องไฟใช่ไหมเป็นลิฟต์ของเรา ทีนี้ก็มีแป้นเหยียบทำให้วงจรทำงานนะฮะ ตรงนี้ก็แต่งให้สวยๆหน่อย นะเหมือนปล่องไฟ อ่า เหมือนปล่องไฟ นะฮะ ก็เหยียบปึ๊บไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ก็ขั้นตอนแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือให้มันดันตรงนี้นะฮะ เดี๋ยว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  ตรงนี้นะฮะ ก็ทำเป็นนี้ ให้มันดันเรา ให้มันดันปืดมาตรงนี้นะฮะ แต่เราต้องทำเป็นบันไดให้มันดันขึ้นปึ๊ดอย่างนี้นะครับ ก็มาต่อวงจรกันหน่อย ต่อวงจรนะฮะ เราก็จะมุดมุดกันหน่อยนะฮะ ขออนุญาตเบาเสียงเพลง เอ้ย เสียงเกมนะครับ เนื่องจากเสียงดัง อ่ะ ตรงนี้ไฟเหยียบตรงนี้นะ ไฟก็จะลงมาข้างล่าง เสร็จปุ๊บก็มานี่ มานี่เสร็จปุ๊บก็ดูวงจรข้างบนก่อน ตรงนี้แล้วกันนะฮะ อ่ะ อ่ะ จะเอาสักอย่างนี้พอ แล้วก็ทำ repeater นะฮะ เพื่อให้ปุ๊บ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  ใช่ปะวะ อ่ะ อย่างนี้ อ่ะ แต่งมันนิดนึง ให้มันโอเค เดี๋ยวนะฮะ ให้ไฟมันเข้าตรงเนี้ย คิดอยู่ทำไงดี เออ เอาอย่างนี้ก็ได้ฮะ เออ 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 ยังไงดี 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 อ่ะ สำหรับคน อ่ะ ขี้เกียจคิดแล้ว อ่ะ เอางี้เลยฮะ เอาอย่างนี้เลย อย่างนี้ไปเลย นะครับ ผมขี้เกียจคิดแล้วนะครับ สำหรับคนขี้เกียจคิดเหมือนผมนะฮะ เบื่อๆ ขี้เกียจ ก็ทำแบบผมได้นะครับ ไม่ใช่ อ่ะ นะฮะ ก็ทำอย่างนี้ ไฟมันก็จะเข้าบล็อกนี้นะฮะ แล้วก็ต่อขึ้นมา เข้าอย่างนี้นะฮะ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ จริงๆอ้อมเอา อ้อม มันจะง่ายกว่าเยอะเลย นะครับ แต่ผมเอางี้ อ่ะ จริงๆมันทำยังไงก็ได้นะฮะ โอ้โห หลักการมาก ก็จะ อย่างนี้นะ เสร็จแล้ว เราก็จะได้อย่างนี้ขึ้นมานะฮะ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ ไม่ต้องไปปรับดีเลย์นะ เพื่อความเร็ว ปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมา ปุ๊บ แล้วก็ลงไม่ได้นะฮะ จะ จะลง อะไรประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็อันนี้ก็คือไปขั้นหนึ่งแล้วใช่ไหม ทีนี้ก็ทำการวางบันไดก่อน วิธีวางบันไดก็ง่ายๆฮะ คือสมมติหันหน้าทางนี้ใช่ไหม เราหันข้างนี้ แล้วก็วางไป แล้วหันทางนี้ก็วางขึ้นไป วางขึ้นไป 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 วาง เนี่ยฮะ วางอย่างนี้นะฮะ เออ ในการตัวเดิมดังนะฮะ ก็เทคนิคการวางบันไดก็มีอยู่สองแบบนะ คือวาง นะฮะ มันจะมีครึ่ง ครึ่งบล็อกใช่ไหม วางครึ่งล่างกับครึ่งบนนะฮะ ก็ให้ให้วางครึ่งล่างนะฮะ ครึ่งบนก็จะกลับหัวอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรเล็กๆน้อยๆนะ เผื่อใครยังไม่รู้ นะครับ มาขึ้นมาข้างบนปุ๊บ อ่า ทีนี้ก็ได้ความลิฟต์สุได้ลิฟต์ ลิฟต์บันไดนะ หรือจะมันมันจริงๆมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเหมือนลิฟต์เท่าไหร่ มันก็เหมือนบันไดเนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นบันไดเลื่อนนะ โอ้โห เพิ่มความเพิ่มชื่อให้มันเท่นะ อ่า พอตอนนี้เหยียบปุ๊บมันก็จะเด้งมานี่ใช่ไหม ทีนี้เราก็จะเอาอันนี้ นะขุดไปแล้วก็ต่อบล็อกไป ให้มันเนี่ยดันเข้ามาปรึ๊ดขึ้นมาตรงนี้นะฮะ โอเคทีนี้เราก็ทำทุกทิศเลยฮะ ทำต่อไปเรื่อยๆอ่าพอเราต้องคิดด้วยนะฮะสมมติมานี่ปุ๊บอันนี้ก็ดันมานี่ปุ๊บ แล้วไปไหนต่อแล้วก็ขึ้นมานี่ใช่ไหมฮะเราก็ต้องไปทิศทางนี้ ก็กดอุ้ยเจ็บอุ้ย อ้าวทางเข้าอ้าวอ๋อ นะฮะโอเคก็ดันปุ๊บมันมาอย่างนี้ โอเคก็อย่างนี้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 นะครับอย่างนี้ ปุ๊บอย่างนี้อย่างนี้ ก็ดูทิศทางด้วยนะครับ ปุ๊บ อย่างนี้อ่าฝนตกอีก ชึบ ชึบชึบ ปุ๊บ ปุ๊บอุ้ย ชึบ ชึบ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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บฟลับ ฟึบ อ่ะช้านิดนึงชึบชึบ ปุ๊บอ่าทีนี้นะฮะเราก็เสร็จกันแล้ว ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะครับก็ต่อไปก็จะมาลากวงจรกันนะฮะ ก็ลากวงจรแบบง่ายๆนะฮะแล้วก็มาดูก่อนว่าไหนมันจะเป็นดันเป็นอันแรกนะฮะก็คืออันนี้นั่นเองมันจะดันเป็นอันแรกนะฮะ เราก็ต่อสายมาเลย ผมมีเทคนิคการต่อสายวงจรนี้แบบง่ายๆนะฮะ คือเนี่ยต่อมาอย่างนี้ อ่าสมมติไฟมาอย่างนี้นะฮะ สมมติไฟมาอย่างนี้ปุ๊บ พอเห็น piston แล้วก็วางบล็อกบน piston นะฮะนาฬิกาดังเหมือนเดิม นะครับก็เนี่ยให้มันพุ่งเข้าอันนี้นะฮะแล้วก็ ต่อมาแล้วก็พอถึง piston ปุ๊บก็เอาบล็อกวางไว้บน piston นะเหมือนเป็นบันไดนะฮะ แล้วก็ต่อมา วางข้างบน piston วางข้างบน piston นะฮะ sticky piston สิเออวางบน sticky piston นะฮะอืม ข้างบน sticky piston แล้วก็ต่อยาวมา วางบน sticky piston นะฮะ วางข้างบน sticky piston นะครับ อ่าเสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็ง่ายแล้วฮะต่อสายเอา ต่อต่อสายเลยฮะ ต่อสายยาวเลยฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับเปลี่ยนทีหลัง ต่อไปก่อนอ้าวมีติดก็ ไอ้นั่นเลยฮะ บินเลยครับ สำหรับคนที่สร้างใน single player นะครับก็ ยากหน่อยนะฮะก็ต่อต่อบล็อกขึ้นมาเรื่อยเด็ดๆๆอย่างนี้นะครับโอเคเสร็จแล้วต่อไปก็จะมา ตกแต่งด้วย repeater นะฮะไม่ใช่ตกแต่งสิ ถ้าสมมติเป็นอย่างนี้นะฮะอยากรู้ไหมจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ ก็จะเอื้อดันพร้อมทุกอันนะฮะดันพร้อมกันหมดเลย ทีนี้ก็ต้องมานั่งตั้ง delay นะฮะ ให้มันดันทีละอันนะฮะ อันนี้คือ delay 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 นะครับ อะไรประมาณนี้ อ่ะ ก็ปักไป ก่อนที่จะถึงอ่ะ ก่อนที่จะขึ้นขั้นนะฮะ ก็ปักให้มันเข้าบล็อกนะ ไฟมันก็จะขึ้นมาได้ ปักให้เข้าบล็อก โดยที่ไม่ต้องปรับนะฮะ หรือใครจะปรับก็แล้วแต่ มันก็จะทำให้ช้าลงนิดหนึ่ง แต่ผมเอาแบบเร็วๆ super super fast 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 นะฮะ ไป เดี๋ยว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 พอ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 เร็วไปป่ะวันนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ ก็ตรงไหนตรงนี้อาจจะปรับเป็นหนึ่งเลยนะ Hello ฮะ อ๋อ ติดหัว อ่านะฮะเมื่อกี้มันติดหัวนิดนึงนะครับ ไม่รู้เป็นไร เห็นไหมฮะ เมื่อกี้มันติดหัว ทางออกเราก็ต้องทำไว้หน่อย จะได้รู้ว่ามันถึงแล้ว ทำไว้หน่อย นะฮะประมาณนี้ ได้ลองใหม่ นี่ นะครับ ก็ได้ละ หรือใครอยากปรับ delay ก็ได้ฮะ ผมก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมลองปรับให้ดูนะฮะ ปรับอย่างละหนึ่งพอ เพื่อความสวยงามนะฮะ แล้วความไม่ปวดหัวนะฮะ ไม่งั้นปวดหัวเลยนะฮะ จะเอาอีกแก นะฮะ อ่า โอเค เสร็จ โอเค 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 เข้าไป เหยียบ แหละ นี่ มันปวดหัวมากกว่าเดิมอีกเนี่ย นะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วนะฮะ สำหรับวงจรนี้นะฮะ ก็มีประมาณนี้ ใครทำสูงก็ขึ้นไปนู่นนะ ก็จะเป็น tower สูงๆนะฮะ อันนี้ก็เป็นสีขาวสวยงามสดใสนะครับ ก็ ก็จะดีหน่อย มันก็จะมีบั๊กมากนะ ถ้าเกิดแบบแหลกอ่ะ คุณ ถ้าเกิดแบบแหลกจริงๆอ่ะ มันจะกระตุกนะฮะ แล้วทำให้ บล็อกเนี่ย เข้ามา suffocate นะฮะ โดนเอื้อเอื้อเอื้อนะ ถ้าเป็น survival นะ นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ ก็ ไม่เข้าใจก็ เอ่อ คอมเมนต์ไว้นะฮะ เดี๋ยวผมตอบให้ เราอาจจะทำคลิป อีกรอบหนึ่งนะ ถ้าใครไม่เข้าใจจริงๆนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืม like and subscribe กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้นะผมจะทำ intro ใหม่อีกแล้วนะฮะ intro กับ outro ใหม่นะฮะ ซึ่งจะทำอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้นะฮะ เพราะอยากอยากได้แบบลงตัวมันไม่ลงตัวสักทีนะฮะ ก็อาจจะเปลี่ยนหน่อยนะฮะ ก็เข้าใจกันด้วยนะครับ ก็ไม่เป็นไร เปลี่ยนลุคใหม่นะฮะ เปลี่ยนลุคใหม่ โอเค นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ย้อนหลังมาสามวันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอาจจะ อัพวันที่สี่นะฮะ ก็เป็นสี่วันกันเลยทีเดียว นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย อยู่ในวายเอ็นเมื่อกี้ วู้ บ๊ายบาย